คือ
ผู้โดยสารท่าน
มีพวกจัดง่าว
ท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือ
บอกว่า
สามารถแจ้งพนักงานได้ตลอดเวลา
พลเอกพิเศษ เป็นตำแหน่งที่ไม่มี
ที่พักพนักงานจะอยู่ด้านหน้าทางประตูขึ้นลงค่ะ
ในข้าราชการพลเรือน วันนี้กูจะอธิบายให้ฟังว่าพลเอกพิเศษคืออะไร
ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย พนักงานทุกคนขอเรียนอย่างยิ่งว่า
ทำไมกูถึงกล้าพูดถ้าไม่มีตำแหน่งพลเอกพิเศษกูจะกล้าพูดเหรอ
จะให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่าน
มึงคิดดูสิ
เสมือนท่านเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวของเรา
กูจะเอาคำมาอ้างทำไม กูเป็นลูกหลานใคร
เพื่อให้ท่านเกิดความอบอุ่นใจ
มึงไม่จำเป็นต้องรู้
และมีความสุขสำหรับระบบขนส่งสาธารณะทางราง
พลเอกพิเศษ มีตำแหน่ง
เลี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
เทียบเท่าจอมพล
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
แต่ ไม่ได้รับ พระราชทานยศเป็นจอมพล
ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานีหรือบนขบวนรถ
และมีตำแหน่งเงินเดือนเทียบเท่ากับจอมพล
หลีกเลี่ยงการสัมผัสปากตาจมูกหรือใบหน้า
มึงเข้าใจหรือยัง
ซึ่งเป็นช่องทางการติดเชื้อได้
แต่ถามว่า ตำแหน่งยศ สูงเท่าจอมพลไหมก็ยัง
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการคัดกรอง
ไม่ แต่ก็ใกล้เคียงกับจอมพล
ตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการ
เข้าใจไหมพวกจัดง่าว
สำหรับผู้มีอุณหภูมิเกินกว่าสามสิบเจ็ดจุดหก
แล้วทำไมกูถึงแฉได้
องศาเซลเซียส
กูถึงแฉคนนั้นคนนี้ได้กูรู้มาได้ยังไง
หรือมีอาการไอจามมีเสมหะหรือมูกควรพบแพทย์
อันนั้นไม่จำเป็นต้องรู้ไม่ต้องมาขุด
และงดการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ
นะ มันอันตราย
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคให้แก่
จัดง่าวทั้งหลาย